อันนี้
บอก็แจกไปแจกเป็นคนหน้าที่นะ
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นวัดไหนเราก็ไม่รู้
ไม่ใช่
ประกาศชื่อท่านไหนไปตรงนั้นแหละ
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ แล้วก็พนมแจกไปเป็นคนละวัดรับผิดชอบเป็นคนละวัด
ทุ่งเศรษฐี
ทุ่ง
เศรษฐีมีสองรูปนะ อันนี้ทุ่งเศรษฐี
อันนี้ให้แล้วเศรษฐี
อันนี้เจ้า
ยกเทียนยกเทียน
ลูกน้องลูกวัดเจ้าวัดให้ให้แม่กับกับค่าน้ำมัน
นี่ค่า
ค่าน้ำมันอยู่นี่
น้ำมันอยู่นี่มาจ่ายให้แล้วไง
โอ้แม่ใส่เป็นร้อยเลยใช่ไหมโอเคค่ะแล้วตอนนี้แม่ แม่น้อง แอลเอ แม่วิไล แอล เอ
ท่านดรถวายแล้ว ตอนนี้แหละแต่ว่าแม่ใส่
วัดไทยวัดไทย อาจารย์ดุสิต
ท่านมหาดุสิตวัดไทยอ่ะ
นี่ไง
นี่เหรอ
พี่ก้อยมามอบมามอบให้ให้มอบคนละองค์เอ่อพี่พี่
ไม่รู้
พี่เดี๋ยวขอจะได้ไม่งงเอาบุญน้ำกันอันนี้อะไร คุณธรรมจารึกที่คุณบอกอย่างนี้พี่ธรรมจารึกถือไว้ก่อนนะคะ
อันนี้
ของหนูจะเป็นพระพนม
โมทนาบุญ
ครบหรือยังคะ
เก่าคนแต่งตัว
ใครไปแล้ว
เอ่อพี่ขวัญพี่พี่ขวัญทองอ่ะพี่เพชรก็
คนผู้ดีผู้งาม
ของพี่ก้อย
พี่วิไลเราเราถวายด้วยกัน
นี่อะไร
สองคนเรา
วัดเรา
ผัวกับเมีย
สต็อกตันของพี่วัดสต็อกตันนะ ครบหรือยังคะ
ที่ไปสอบที่เธอแล้วจะรู้เธอซะ
สต็อกตัน โอเคแม่นอมแม่นอมไปก่อนเลยค่ะให้พี่ทัศนีก่อนนะคะ
ไอ้วัดไทย แอล เอ
พระชัยเองก็ดูสิตไง
มามาเข้ามามากล่าวคำถวายกันก่อน
องค์ไหนวัดนี้
หันหน้าไปทางพระอาจารย์เด้อพระอาจารย์พระครูธรรม
วัดสต็อกตันเดี๋ยวถามค่ะ
สามใจก็สามสามจบ
เชิญเชิญ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยัง
อิมานิ
มานิมยังพันเต สังฆทานานิ
ภิก สัปปริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ
อิ
มานิ
สังฆ
ทานานิ
ปฏิคันหาตุ
สัพ
ปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
กัมหากัง ทีหรตัง
หิตา
ยะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอ
ขอน้อมถวาย เครื่องบริขาร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อ
แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ เครื่องสังฆทาน ขอ
ของบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน
ตลอดกาลนานเทอญสา
ธุ
อ่าเอาอย่างประเคนนั้นก็
เจอคดีแล้วพ่อนะถวายมากกว่านี้นะคราวหน้านะคะ
อะไรหัวเราะ
แม่แม่มันถือซองมาบน
บนระบบซอง
ซ่องคุณเศรษฐีอยู่นี่เด้อเอาเอาคุณเศรษฐีอยู่นี่เอาเอาสองลูกสองลูก
เอาแมม
ลูกเรียนอยู่ไหนล่ะ
ที่จริงไม่ต้องว่างเลยเลยเราจะ
เก็บไว้ก่อน
เคนเคนทั้งโต๊ะไม่ต้องเอาซองวางไว้ก่อนเลยไม่ต้องเอาวุ่นวายแบบนี้อืมเอาซองวางให้หมดแล้วค่อยยกประเคนทั้งโต๊ะเอาซองวาง
แล้ว
เอาซองวางซองวางไว้ก่อนซองวางไว้ก่อน
เสร็จแล้วก็มา
เขียนไว้ก่อนวุ่นวายซองวางไว้ก่อน
ชื่ออะไร
ซองวาง
อันนี้ที่ไหนเนี่ยนะ
วันนี้หยุดเหรอแม่งาน
วันนี้ลาหยุดเลยนะพี่
ลาแต่วันหยุด
เสียไม่ได้
มันหยุดแต่ตั้งแต่พฤศจิกามาไม่ได้หยุดเลยเดี๋ยวคนนี้จะหยุดแล้วจะหยุดวันพฤหัสนี้นะ
ซองวางไว้ทีนี้ใครเป็นเจ้าภาพองค์ไหนก็ประเคนองค์นั้นอ่ายกประเคน
คนมันขาด
แม่ซ่องหนูอยู่ใส่สนะ
อันนี้แอล
ดีๆ
ซองหนูใส่
อย่ามาทำงาน
อ่าวางหมดแล้วใช่ไหมวางหมดแล้วประเคนทีนี้ใครเป็นเจ้าภาพองค์ไหนประเคนองค์นั้นเออก็แบบนี้แหละ
ทุกคนมามาทุกคน
อ่าเข้าไปเข้าไป
แอดมาตัวนี้ก็ได้แอดตัวนี้ก็ได้เออ
เข้าไปแล้วพี่คำโมทนาด้วยมาพี่เต็มมา สาธุสาธุ
เอาลงไว้เอาลงไว้
ทำไมกินงามทุกคนเนาะ
งามบอกค่ะ
สวยว่าคนคนงามก็ดอกไม้
งานก็โอ้ยมาอีกเด้อคุณสันสนี
ทุกวัดนะคะถ้าพนมนี่เต็มไปหมดแล้วค่ะโบสถ์ตรงนั้นของพนมก็เต็ม
เดี๋ยวก่อนถึงเมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะรับพรเนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะให้โอวาทก่อนที่จะรับพรงานนี้เป็นงานสุดท้ายของสถานที่แห่งนี้เนาะเราคราวหน้าวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันมาฆบูชาเราจะไปจัดงานวันมาฆะที่เชิญใหม่ที่ที่ที่เราซื้อเนาะเพราะฉะนั้นก็
ขึ้นไม่ไหวแล้ว
แจ้งข่าวว่าวันที่ ยี่สิบห้า โดยพระเดชพระคุณพระเทพพระวิเทศธรรมคุณเจ้าคณะรัฐภาคตะวันตกใต้ของสหรัฐอเมริกาวัดสุทธาวาสจะมาเป็นประธานสงฆ์ที่เชิญนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพระอาจารย์พระอาจารย์มหาดุสิตประเรียนธรรมเก้าประโยคก็จะไปแสดงธรรมเทศภาคต่อจากวันนี้ซึ่งวันนี้ยังเทศยังเทศ
ยังเทศไม่จบเวลาน้อย
วันพรุ่งนี้เราจะมีการปิด closing cost ก็คือปิด escrow วันพรุ่งนี้เราหลังจากนั้นทางบาทหลวงเขาว่าเขาจะขอ ขนย้ายไม่ทันเขาก็เลยขอเช่า church ต่ออีกสิบวัน อ่าสิบวันก็คือถึงวันที่ยี่สิบสอง
เขาเช่าเราราคาเท่าไหร่คะ
ไม่ทราบแล้วก็วันที่ ยี่สิบสามเราเข้าได้เลยตามกฎหมายคือเข้าไปอยู่แต่ว่า เรายังขนอะไรไม่ทันเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปคลีนไปทำความสะอาดหรือว่าไปเช็คนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยแต่ว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยซึ่งแม่สุชาดาอยากให้เป็นปฐมฤกษ์ซึ่งเป็นวันมาฆบูชาเลยจะให้เข้าก่อนเพราะวันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เรามีเวลาสองวันที่จะไปคลีนท่านใดที่ว่างเว้นก็มารับบุญด้วยกันคือทำบุญทำความสะอาดวิมานเนาะ
สาธุ
เราก็จะวันที่ยี่สิบห้าก็เป็นงานใหญ่นะยี่สิบหกท่านหนึ่งก็จะไปวัด พระธาตุพนมเพราะฉะนั้นถ้ายี่สิบห้าท่านใดที่ที่ไม่ได้ไปค้างวัดพระธาตุพนมก็มาร่วมด้วยช่วยกันรับบุญก่อนเนาะ ในวันนั้นจะเป็นการถวายภัตตาหารสำรับโดยที่จะไม่ทำแบบนี้ แยกเป็นสำรับก็คือยกเป็นสำรับมีพระเก้ารูปก็ทำเก้าสำรับพอหลังจากเสร็จปุ๊บก็ให้ท่านฉันตามอัธยาศัยโดยที่พระจะต้องไม่ไม่ต้องมานั่งรวมกันหรือมาตักแบบนี้นะอันนี้เป็นดำริของท่านเจ้าคุณพระวิเทศธรรมคุณเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็น งานใหม่เป็นวัดแห่งใหม่ที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันซึ่งจะกว้างขวางกว่านี้แล้วก็มีสถานที่ที่บำเพ็ญกุศลได้หลายจุดเนาะ เป็นห่างจากวัดไทยห่างจากตรงเนี้ยสิบห้านาทีห่างจากวัดไทยก็สิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปร่วมด้วยช่วยกันก็ขอบอกบุญไว้เนาะ โอกาสนี้ก็ขออาราธนาพระอาจารย์พระครูธรรมธรสวัยได้ให้สมโภชยคถาก่อนที่จะให้พรเป็นลำดับครับขออาราธนาครับ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งลง ไม่นั่ง
ขอนอบน้อมในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้นำสัตว์ข้ามพ้น โอคะสงสารวัฏสงสารสู่แดนอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ขอนมัสการเพื่อนพระสหธรรมทุกคนทุกท่านและขอเจริญพรเจริญธรรมแด่สาธุชนผู้มีบุญทุกคน ขออนุญาตเว้าภาษาไทยเด้อ
จ้า
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเว้าภาษา ไทยลม ต่อไปที่เว้าภาษาไทยกลาง อันนี้ภาษาไทยกลางแล้วอย่างเนี้ย
ไม่กลาง
ลาวกลางวะ
ยังล่มอยู่ ยังล่มอยู่
ขอบคุณท่านอาจารย์พระครูพิสารนะครูพี่ชัยนาทนะ ที่ทำให้หัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับนะ ความตื่นเต้นความ ทำให้เลือดสูบฉีดและทำให้มีเลือดฝาดขึ้นมาข้างหน้า พอรู้สึก ตื่นแล้วก็เต้นพร้อมเนี่ยนะ
เหมือนท่านดุสิตเลย
ขอความรู้สึก
ส่วนมากอยู่ วัดพระธาตุแรงแคตเตอร์เนี่ย ก็สิใช้ภาษา ไทยเฮากันเองภาษาอีสานเนาะ มื้อนี้สิได้ว่าภาษาไทยอีกโอ้ ยิ่งที่ตื่นเต้นหลาย
อันนี้ไทยเลย
คัน คันเว้าภาษาไทยกะยานไปบ่มุมไปบ่รอด
เว้าเลย
นะ คันเว้าภาษาลาวกะยานไม่ออกพอออกยานญาติโยมฟังบ่ครบบ่ถ้วนนะ ก็เลยเอาแต้งหัวมันที่ได้ก็
ภาษาภาษาอะไรเสียงสำเนียง
ภาษาเลย
บัดนี้
ท่านอยู่จังหวัดอะไรคะ
โอ้
อยู่ประเทศไทย อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเพิ่น
เออ
โอ้
เอิ้นเฮาว่าไทยลม
เออ
สาธุ
ไทยลม
เอิ้นน่ะไทยลมอยู่หล่มสัก
เขาค้ออำเภอเขาค้อไปร่มสักเขาค้อใช่ไหม
เออหล่มสักเขา
อ๋อไทย
แถวกะคอ
ค้อ
ลมสักใช่ไหมฮะลมสักใช่ไหมฮะ
แม่น แม่น
แต่ว่าแต่ว่าสำเนียงคล้ายๆไทยพวน
โอ้แม่นคือสิแม่น
ลมลม
ไทยเลยไทยเลย
ไทยเลย ไทยเลย
ไทยเลย
เออ
เออบอกสิ
เนี่ยแถวบ้านเฮากระบองสีเด้
แมน
เอ้า
ไปไหน
เออ
ไปเจอไปเจอกัน
ว่าไงไปไปไหนว่ายังไงฮะ
ไป
ไปไหนไปใส่
ไปใส่
อ๋ออ๋อ
ไปทางใดไปไสไปยังนะเออ
ไปสำเนียงเดียวกัน
เลยหนูหนูอยู่จังหวัดอะไรล่ะ
โอ้ยที่ ก้าวคืนมาภาษากลางกันเด้อ
อืม
โอ้ยใจเต้นหลาย คือว่าโอวาทธรรมที่สิให้มือนี้ก็สิขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์พระครูเพิ่นเป็นหัวหน้าสงฆ์ ที่เพิ่นมีความ ปฏิภาณเฉลียวฉลาดนะมีความรู้ ในการที่จะพัฒนาศาสนาตั้งแต่การศาสนธรรม เพิ่นก็เป็นผู้นักศึกษา
แม่เพิ่นอยู่ไสล่ะ
เป็นด็อกเตอร์ นี่คือว่าการกระทำหน้าที่ของกุลบุตรหรือว่าเป็นศาสนทายาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นเป็นศาสนทายาทที่ทำหน้าที่การศึกษาสัตถุคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ขัดเกลาดูแล นะ แต่งแต้มปลูกปั้นตนเองให้รุ่งเรืองในศาสนาเสร็จแล้วเพิ่นก็ใช้ความรู้ความสามารถทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นำเอาพระสัทธรรมคำสอนมาเผยแผ่ให้พี่ให้น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยม ได้รู้จักเลื่อมใสศรัทธาถือว่าเพิ่นได้ทำหน้าที่ของศาสนาทายาทเป็นพุทธบุตรอย่างน่าเคารพยกย่องเชิดชูเกียรติยิ่งนัก แล้วก็ขอ ชื่นชมยินดีกับศาสนา ศาสนิกที่เป็นสมาชิกผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ในการพัฒนากิจกรรมกิจการต่างๆที่ท่านอาจารย์พระครูเพิ่นได้เป็นผู้นำเนาะนะบางเทียนี่เออครูบาแล้วแต่เพิ่นที่พานำไปทางไหน แต่เพิ่นพานำไปทางทื่อคือไปทางกุศลไปทาง มรรควิถีมี ไปสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผล เพิ่นได้ <coughs> นำเอาคำสอนเนี่ยมาเป็นแนวทางปูแปลงแห่งการประพฤติปฏิบัติ ให้เดินไปเจริญรุ่งเรืองจิตผู้ใดที่ตกล่วงต่ำอยู่ หมกอยู่เพิ่นก็ดึงขึ้นเอามาชำระล้างพูดเก่าโยกจิตของพวกเขาเนี่ย ให้ก้าวเข้ามาสู่พระรัตนตรัยที่ใสสะอาดงดงามความรุ่งเรืองผ่องใสในใจเขาเนี่ย เกิดขึ้นในตัวของเฮาแล้วเฮายังได้ในแนะนำ บอกต่อคำสอนคำสอนของเพิ่นว่า เออวัดนี้เพิ่นพาปฏิบัติดีเพิ่นพาศึกษาธรรมวินัยศึกษาพระไตรปิฎกเฮาไปอ่านไปเรียนไปสูดนะไปสมาธินำเพิ่นเนี่ยใจเฮาสำบายนี่คือการสร้างวัดที่เข้าถึงประชาชนเข้าถึงศาสนิกเพิ่นว่าก่อนที่มีความสำเร็จสร้างวัตถุเนี่ยไปสร้างวัดในใจคนนะสร้างใจ นะสร้างวัดในใจเนี่ยนะสร้างคนสร้างผลงานสร้างวัดสร้างวัตถุเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่นเดินทางตามนโยบาย <coughs> แล้วความยินดีเราเนี้ยเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันว่า เราได้เปลี่ยนไม้กางเขนเป็นธรรมจักรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้วัดที่ขยายขึ้นไปความกตัญญูคือความทรงจำของหัวใจ มองที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ย <coughs> สถานที่รองรับบุญเรามาอยู่ซุมื้อเนี่ย คือว่าเป็นสถานที่ที่ให้เรามีเหตุปัจจัยมันบ่เกิดขึ้นโดยที่ปราศจากเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยเหล่านี้ เรานึกถึงเลยว่า อย่าง เรามาจากคนยากจนเข็ญใจทุรกันดาร เราลำบาก เราก็พยายามที่พัฒนายกจิต พัฒนาศักยภาพพัฒนาความรู้ความสามารถหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีงามที่จะสร้างอนาคตของพระพุทธศาสนาให้ รุ่งเรืองไปภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นความกตัญญูที่เราได้ ได้อยู่ใน ร่มธรรมเนี่ย เราที่เกิดมาจากใดก็ตาม <coughs> ขอให้ฐานใจของกตัญญูเนี่ย ให้มีความมั่นคงมั่นแน่วแก้วกล้าอยู่ในใจของเขาเพราะว่าปราชญ์บัณฑิตเพิ่นว่าความกตัญญูความทรงจำของหัวใจความกตัญญูผู้ใดมีความกตัญญูมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองกตัญญูต่อบุคคลกตัญญูต่อสุขคำสอนกตัญญูต่อศาสนาธรรมศาสนาพิธีศาสนาวัตถุต่างๆแล้วเนี่ย เราเรียกว่าเราจัดระเบียบสมมุติมันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบสังคมให้เข้ารู้ ให้มีความเคารพกัน สมมุตินี่เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าคนที่เห็นความสำคัญเรื่องสมมุตินี่คือจะมีระเบียบมากที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีความคิดของเฮานี่อาจจะ สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ก็ให้เฮาพยายามที่เกาะหลักสมมุติไว้ว่า อันนี้เพิ่นว่าจังซี่เด้อปฏิบัติไปตามนี่มันสิเป็นคำลองทำนองที่ ย่างไปพร้อมกันก้าวไปพร้อมกัน มันสิบ่ขัดบ่ข้องทางทิฏฐิความเห็น เพราะฉะนั้นความเห็นนี้สำคัญที่สุดการปรับความเห็นที่ดีที่สุดก็คือว่าให้ ตั้งใจไว้ชอบเนี่ยว่าความเห็นของเฮานี่ให้เป็นสัมมาทิฏฐินะสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นถูกต้องถูกทำนะปฏิบัตินำครูบาอาจารย์ปฏิบัติไปนำความเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยให้ไปสู่มรรคผล ให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้ ธรรมะที่เป็น อุทาหรณ์ที่เป็นแนวทางแนวธรรมปฏิบัติบางครั้งบางทีเราก็รู้แต่ว่าเราก็ได้ ได้นำมาปฏิบัติให้ให้ให้พร้อมพำเพียงกันนะให้เห็นพร้อมตรงกันคือความพลังของเรานี้รวมกันแล้วเป็นความสามัคคีเป็นความเป็นปึกเป็นแผ่น อย่าให้เห็นแย้งกันนะ ภาษาอีสานว่าเอ้าเอาจังไหนเอากันเนี่ยเอาไปก็ไปพร้อมกันย้ายก็ย้ายพร้อมกันหรือว่าไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่ซอยกันคนละไม้ละมือนะ โบราณเพิ่นว่าหลายคนหลายไซส์หลายไม้ได้เหินงาม บาดนี้ธรรมะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งของครูบาสวัยเนี่ยเป็นอย่างสีละโอวาทธรรมมื้อนี้ก็ขออนุโมทนา <coughs> ในบุญกุศลจริยาของทุกผู้ทุกคน ความสำเร็จความภาคภูมิใจความปลื้มใจในคราวครั้งนี้ เป็นการเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยที่เฮาสิพัฒนาศาสนาให้รุ่งเรืองไปเบื้องหน้า ขอให้งานของพระศาสนาจงเจริญรุ่งเรืองในช่วงที่เฮาจะขับเคลื่อนงานของพุทธศาสนานี้ ขอให้ปรากฏสิ่งที่ดีที่งามให้กับเฮาให้เจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อนว่าได้อริยทรัพย์ ความได้อริยทรัพย์แล้วนี้เฮาสิได้มีโภคทรัพย์คือความมั่นคงร่ำรวยทั้งหน้าที่การงานการเงินการอายุวัฒนาต่างๆเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยของที่จะเกื้อกูลต่อกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่ อยู่ในศีลกินในธรรมที่เจริญทั้ง โภคทรัพย์และอริยทรัพย์ขอให้ ทุกท่านทุกคนจงประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกท่านทุกคนด้วย เทอญ
สาธุ
เนาะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เราจะมีการทอดผ้าป่ากองละหนึ่งเหรียญเนาะก็ขอประกาศอนุโมทนาบุญดังนี้พระเดชพระคุณพระวิมลมุนีจำนวน ห้าหมื่น บาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย กอง คุณแม่สุชาดาปทะวานิช สามพัน กองคุณสุทัศน์ตั้งจิตตรงห้าสิบกองคุณสิรินาธนศิรังกูลห้าสิบกอง คุณจ๊ะจ๋าแบล็กยี่สิบห้ากองคุณวิก เตอร์แบ็กยี่สิบห้ากอง คุณวิโรจน์เพชรสังวานห้าสิบกอง คุณเจเจเก้ากอง คุณจันสุดาคงอึมยี่สิบเก้ากอง ดรรุ่งนภาพรหมเพชรห้าสิบกอง คุณเสถียรศรีสังห้าสิบกอง คุณนิออนชื่นชมสองร้อยกอง คุณเนียมบอคินยี่สิบเอ็ดกอง คุณแม่เพ็ญศรีนิธิเมธีสิบกอง คุณพ่อวิชัยแซ่ตั้งสิบกอง คุณแม่พัฒนานวลแก้วสิบกอง คุณพ่อศรีคำสิบกอง คุณวอชิงตันยี่เอ่อสิบกอง คุณจงกลไผ่โสภายี่สิบกอง คุณสม พรมุขวาวยี่สิบกอง คุณรจนายี่สิบกอง คุณอุบลยี่สิบกอง คุณเล็กมุขวาวยี่สิบกอง คุณอัชรี ศรีคำ คุณทิติพันธ์ศรีคำหนึ่งร้อยกอง ดรธวัฒน์ราชโยธาจากประเทศไทยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากอง พระเฉลิมราชนักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยพาราณสี ประเทศอินเดียจำนวนห้าร้อยบาท คุณจันทราคุณสุรพลเก้าสิบเก้ากอง คุณเรนูยี่สิบกอง พระสวรรค์แสงหนึ่งร้อยกอง รวมเป็น เกือบราวๆห้าพันกองเนาะก็ต้องขออนุโมทนา
สาธุ
สา
มีเพิ่มเติมด้วยค่ะ มีเพิ่มเติม
อุบาสิกาไม่ออกขันทองสองฝั่งโขงหนึ่งร้อยกอง
ร้อยหนึ่ง
โยมยังไม่ได้ร่วมเลยนะคะ
คุณแม่สมควรสักหนึ่งร้อยกอง ด็อกเตอร์เดินเต็ม
ร้อยสองร้อยกอง
สาธุด็อกเตอร์เดินเต็มเพชรคุณัทหนึ่งร้อยกอง
ของแม่นอมด้วย
แม่นอมเท่าไหร่สามร้อยกองห้าร้อยกอง
ร้อยหนึ่งค่ะ
ของแม่ประนอมประสานชำหนึ่งร้อยกอง
สาธุ แม่แอดนะคะ
ของแม่บัวคงมาสองร้อยกอง
สาธุ เดี๋ยวโยมเดี๋ยวโยมแหม่มเจ้าภาพเดี๋ยวจะต่อยอดนะคะ
โอเค
เดี๋ยวโยมแหม่มเจ้าภาพต่อยอด
โอเคทุกท่าน ที่ภาวนาแล้วตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยว กวดกวดน้ำรับพรเนาะเราตั้งจิตตั้งใจกวด
ค่ะ
กวดดีใจกันแล้วกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆ ยุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอัคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคพุทเท นานัง เขเตอนุตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเขอาเคสังเกปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตเรอาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสธาตาเมธาเวอาคธรรมสมาหิโตเทวภูโตมนุสโสวาอาคาปโตปโมทติ ติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุนะคะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะวันตังอาทิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เอาถ่ายรูปหมู่ปะ
ค่ะ
นี่เนาะแต่โยมกับมานั่งนี่เนาะ